สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ วันนี้ก็มีพัสดุเข้ามานะครับ เป็นเจ้ากล่องใหญ่เลยนะ นี่ ก็เดี๋ยวมาแกะพัสดุดูกันดีกว่านะครับ ว่ามีรถอะไรมาบ้างเนาะ มา ผ่าพัสดุกันเลย ชืบ นี่นะครับ อืมอืม ก็อันนี้นะครับเป็นรถเหล็กที่ผมสั่งไว้เนาะ กะเอามารีวิวเนี่ยแหละ นะ ชืบ ชืบ อ่า นี่ครับ มา นี่นะครับ มีทั้งหมด สี่ คันนะครับ ที่ผมสั่งมาเนาะ ก็ คันแรกนี่ครับ เป็นเจ้า Audi อาร์ แปด นะครับ สีขาวเปิดประทุนนะ นี่สวยๆเลยนะครับ คันที่สองก็เป็นเจ้านี่ครับ Toyota นะครับ สองพัน จี ที นะครับ งานอะไรเนี่ย โอลิมปิกเกม โตเกียว สองพันยี่สิบ นะครับ นี่ครับ สองพัน จี ที Toyota นะครับ สวยๆ คันที่สามก็คือเจ้านี่ครับ Shelby Cobra นะครับ สี่สองเจ็ด นะ นี่ คันนี้ แจมนะครับ สีดำดุด้วย โหดเลยนะครับ เออ ส่วนคันสุดท้ายนะครับ ก็นี่ครับ เป็นเจ้า Land Rover นะ สีแดงนะครับ ซึ่งถ้าคันเก่านะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นสีเทาๆบอลๆใช่ไหม แต่ผมยังไม่มีนะครับ เห็นเจ้าคันนี้ออกใหม่ก็เลยสั่งมาด้วยเลยนะครับ จะได้ไม่เสียค่าส่งหลายรอบ เออ สวยๆเลยนะครับ ก็นี่ครับ ครั้งนี้นะครับ ก็ สั่งมาทั้งหมด สี่คัน เห็นไหม อืม ก็เดี๋ยวจะเอาไว้รีวิวให้เพื่อนๆดูกันทีละคันนะครับ เออ ก็คลิปนี้นะครับ ก็มาแกะพัสดุให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย